ตบโดดโดดโดด ตึก นั่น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  จ้าอีกแล้วครับจ้าอีกแล้ว อบโดดอบ อบ นั่นนั่นนั่น ปลาคุยลำ นั่นนั่น เข่งเด้ เกล็ดแดงอ่ะ
เพียงนั้นบ่
เกล็ดแดง
แต่ไม่ใช่นี้กันหนีป่าน้อยไปพ่อป่าน้อยแล้ว
ปลาโลซ่าขึ้นเต็มเลย <laughs> เอ๊บเอ๊บโอ้โดดโดด สูบมันโดดดีสูบน้อย เฮ็ดได้แต่ปลาล่าซะละ ปลาล่าก็บ่ค่อยแซ่บคือหมูเด้ปลาสูบนี่ก็ได้
ตลาดกระดืออยู่เลยบ่อ่อนบ่นิ่มน้ำหอเด้อ
ตัวแข็ง เอ๊บโดด ออกจนได้ ออกสุบาทได้เนาะ เก็บเรื่อยๆครับมันหน่อย3 เซน
แล้วมึงเอายังกันนะยกกันนะ
โดด โอ้ โอ้โอ้ <laughs> เขาทุกรอบเลย
แล้วก็ตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็เท่านี้ กลางตัวใหญ่ครับ ร้านดอกเต็มเลย ของไปยัง
โดดแล้ว เหลืออยู่บอกเบิดดอก
โอ้ยเราก็ออกมาให้
กินเลย โดดใส่ยอ โอ้โอ้ โอ้โอ้จัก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  กับหาปลา
ถึงแล้ว
ปลาน้อย
ทันเขาบอก
หาปลากลับบ้าน ได้หลายกันอยู่ครับหมานอยู่เซียนยอ
บ่มีมีขนาด มี
ไม่มีแต่
มีขนาด
หาปลา ปลาย้อนะครับเนี่ย ยอที
ตัวงามเด่น โอ้ค้อนตีนวุ่นวุ่น
อบโดด
ยืนอยู่คนเดียวน้ำหลายๆอยู่คนเดียวแล้วก็อยู่เลย
น้ำบ่มีกัดตีนพ่อปุ่นตัวใหญ่บ่อนอยู่ปุ่นเอา ปุ่นอ่ะ ตัวใหญ่บ่อนอยู่ปุ่นอ่ะ
น้ำบ่เคยกัดตีนมีลามีลาบ่เคยเปีย
ปลา ตัวใหญ่บ่อนยุ่งถึง
หน้าเปียไปแล้วนะมีลาไม่ยอมเปีย
อึดครับ
มีลาอีกครั้ง
นั่นโอ้ปลาเข่ง ปลาหมอง
เมื่อวานนี้ได้ปลาสิบสามเนี่ย ใครเราไปปล่อยฟัง ใครเต็มท้องเลยนะปลาสลิดเนี่ย
เอาตัวผู้ไปปล่อยพร้อม
เอาไปปล่อยเบิดเลย ที่ว่าได้3 ตัวนะ ใครสองตัว ใครแข็งปิ้งแน่น่ะเราที่อยากกินให้นั่นไหนอีกเอาไปปล่อย
ไข่ปลาสลิดแซ่บด้วย แพงกว่า โดดอยู่
เสียหัวย่างเดียว รอดหลายกว่า รอดก็เขาไปตีศึกษาให้
ปลายังโอ้ ปลายัง เกล็ดแดงดิ ตัวใหญ่แล้ว โอ้
เสียงไงก็ยังมีเลยเนาะ
ขาหาเส้นพุ่น
เป็นทีนี้กับที่ห้างโพดเพื่อที่ได้
จับเรื่อยๆสุดรอบแล้ว เอาที เต้น ไปเค้งเด้
เป็นที่วัดเกิดยัง
โก้โดด จากโดดอีกแล้ว ฮะ
บ่ร้อยดอกบ่ตายดอก บ่ร้อยดอก
เห็นมีตัวเดียวได้ล่ะ
บ่ตายดอก
ตบโดด ตบตบ ซุมมาเช้าก็เริ่มหาปลากลับกันแล้วครับทยอยกลับแล้ว นี่ก็เที่ยงแล้ว หาปลากลับบ้านละ ได้หลายๆทุกคนแล้วครับหมานทุกคน ปลาน้ำมากน้ำไม่เป็นมือที่สองได้ก็หมานครับ
หันหน้าหันหลังไหลไปมันหนัก
<laughs> ปัตตุเปเนาะเปซ้ายเปขวา
ผมมันน้อยๆได้นั่น
หาบกลับได้แล้วครับปลา มีแต่พูดได้หลายๆมันหมานทั้งนั้นแล้ว ตบโดดโดดโดด ตึก
เกียดออกแล้วเรียนคือ
นั่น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 
ไป เอา
จ้าอีกแล้วครับจ้าอีกแล้ว
ปากรถก็ไม่หลับไป ปากรถเข้าไปติดกันเลยอันอารถที่มาหับมึงต่อ
ปลาดิ ไอ้เนี่ยรถกัน
นี่
มันนั่งไงรถมาไปแอบรถขังไอ้ รถไทยตัน
นี่
เนี่ยรถที่หลังไอ้เนี่ยรถมาถิ่นเนี่ย
มันแยกน้ำมัน
รถผู้หญิงมาถิ่นนะคะก็ตามมา
พอหาไปพอไปซื้อผู้เช่าที่ร้านอะนะเขาไม่ทำต่อไปมันจะประชิดเลย
ได้บ่
ถือแต่ตอนเช้าพุ่นดอก
มันออกมาหนูไม่ได้ตัวเนี่ย
ตางเขาตากเต็นท์ไปที่รอดกบน่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่เกิน
เก็บเอาทุกตัวแล้วครับ
กล้ามายกนอก ตายเลยสร้างเลยนะ นี่มันหนัก
อ๊บอ๊บโดด เหยียบปลาเค็งตัวนึงไป ปลาหมอครับ เอียงศูนย์ ยังเอาศูนย์แห้งแท้ งูนี่แต่ศูนย์น่ะ
ยกล้อเขาไปบ้านเบิ่งจะเบิ่งเป็นหยังเบิ่งเต้นออกอยู่ วันนี้เจ้าตีเต็นมันน่ะป้า
เป็นนก
ตะเลือดอีก
หาลูก
อันนี้รอบสองครับแป๊บเดียวนึงได้ในรอบนี้ บ่โดนเท่าตอนซ่าซ้ำอ่ะ
กินข้าวเที่ยงเนี่ย
โอ้ปลาครับ กินข้าวเที่ยงลงไปตาจะรัดมันครับ อันนี้มันก็ได้พุ่น มาสั่งเบิ่ง
โอเคหาก็เป็น25มันนั่นเนาะ
25แล้ว
เป็น25มันนั่น
12 27เนาะ27โลเนาะ ปลาจะรัด ปลาน้อยคิดเบิ่งเอาครับนี่ <laughs> ถึกดีซ้ำใด
หลับแต่ก็ถอดที่เขาเห็นแล้ว
ช่วง
กินมาเอากระไอ้บอกว่ากินเลยไอ้บอกกินดอก
อันนั้นแต่เช้าครับถุงเขียวถุงนี้บางกินข้าวเที่ยงแล้วลงไป
ว่าได้หาบเพิ่นอย่างเขาก็ได้หาบตัวหนึ่งคันที่หาบออกอะไรเนาะ
กินข้าวเช้าแล้วลงไปเช้าเดียว
เดียวจ้ะ
เออ เขาก็ได้หาบอะไรคันที่หาบอ่ะ
มันหาบกระหาบรถแล้วเนี่ย
อืม
หลายโลเว้ย โอ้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 
เอาไป
โอ้
ปล่อยเลยตัวใหญ่
มาสูบ
เดี๋ยว สดถึงในมือนี่ก็ได้
เรื่องกลับบ้านจ้ะ ไปดอก
27 โลครับตาจรัด กำลังบ่ายโมงมีเวลาอีกโดน ถึงที่ละฝูงคุณฮะโอ้
มาหลังไม่ไปหรอกหลังได้คลิปอยู่ได้คลิปพญานาค
บกขาดทั้งถุง
มันได้หลายก็หน้าพนันจู้หน้าประทึก
บ่ขาดครับ
27 โล ปลาสอย โอ้หมานครับตาจรัดนะ
เกาะฉันแข็งแล้ว
ขอยังบัดเนี่ย โอ้ปลาลอยรู้หลายด้วย ท้องกับนี่แม่ไปเอาแป๊บเดียว ปลาสลิดเต็น อบโดดอบ อบ นั่นนั่นนั่น ปลาคุยลำ ตายยัง ตายยังนั่นเห็นบ่
โอ้ตะเพียน
โอ้
แข็งไง
ขาวหัวแข็งจน
แข็งไง
เออกำลังไข่เสร็จไหม
ใครออกแล้วท้องแดง
<laughs> ท้องแดงแล้ว
ท้องแดง ท้องแดง
เต้นขาวมากนะที่สมัยนี้3 ตัวโลกิโลได้ดีนะคิวตัวนี้ดีนะปลาขาวเก่ง
ฉันได้ตัวนึงหวานเนี่ยค่ะหอบเสียง
เอาได้หลายตัวมือ
นี่นอนไปบ้านบ่ที่ได้ปากป่าเนาะ
คือเบ็ดหมอย่างมา รอไปพร้อมตัวเพื่อน
เราไปคุมเดียวกัน ติดไปจุด